กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์ท่านที่เกิดราศีสิงห์คะตัวท่านก็จะเกิดอยู่ในระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ เดี๋ยวไปเช็คนิดนึงนะคะ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะนะก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดที่ นักพยากรณ์ของไทยเราเนี่ยทั่วประเทศไทยนิยมใช้ ในการแบ่งวันที่ในการพยากรณ์ดวงนะคะสำหรับท่านใดที่ มีวันที่ที่แตกต่างจากนี้ไปก็จะเป็นอีก รูปแบบหนึ่งนะคะอาจจะเป็นแบบฝรั่งนะคะหรืออาจจะแบ่งตามฝรั่งหรืออาจจะแบ่งตามสุริยคตินะคะและวันนี้นะคะเบยิปซีคลายใจสวมอะไรมาบ้างนะวันนี้ อย่างเส้นแรกที่เบยิปซีคลายใจสวมมาก็คืออะมาโซไนท์ค่ะเห็นไหมคะสวยงามมากเลยอันนี้คืออะมาโซไนท์นะ มาจาก รุ่มน้ำอาเมซอนนะคะเห็นไหมคะอันนี้คืออะมาโซไนท์ต่อมาคือ carnelian วันนี้เบยิปซีคลายใจสวมใส่ carnelian มาด้วยค่ะสวยงามมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมดูสิเห็นไหมเขามีพลังงานมากเลยนะคะเขาเป็นหินสีมงคลนะเกิดจากดินน้ำลมไฟนะคะอันนี้คือมาลาไคนะคะใส่แล้วก็สามารถปลุกปลอบจิตใจให้มีในเรื่องของความมีพลังชีวิตและเวลาที่เรานำมาวางบนจักระที่6เนี่ยนะคะจะช่วยให้เรานี่นะคะรู้สึกผ่อนคลายสบายอกสบายใจและโดยนักพยากรณ์โดยเฉพาะนักพยากรณ์สามารถพยากรณ์ดวงชะตาได้อย่างแม่นยำและชัดเจนนะสำหรับฝรั่งเองก็มีความเชื่อว่าเวลาไปขึ้นลงขึ้นศาลแล้วสวมใส่มาลาไคเนี่ยก็มีโอกาสชนะคดีความสูง นะคะมีโอกาสที่ชนะคดีความสูงเลยทีเดียว ส่วนข้างนี้นะคะเบยิปซีคลายใจใส่ไหมทองค่ะ สวยงามมากๆค่ะเส้นไหมเยอะเลยทีเดียวท่านผู้ชมดูสิคะเห็นไหมคะนี่คือไหมทอง ต่อมาก็จะเป็นไหมดำซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเรียกเขาว่าแก้วขนเหล็กนะคะมีความเย็นมากเลยและอันนี้ก็คือเป็น พระเอกนะคะในวันนี้เลยเป็นนางเอกดีกว่าเนาะเป็นนางเอกในวันนี้เลยนะคะอันนี้คือออร่าไร23นะคะเขามีแร่ธาตุเนี่ย23แร่ธาตุเลยทีเดียวอันนี้เนี่ยจะมีเฉพาะในที่ประเทศแคนาดาเท่านั้นนะคะ หินออร่าไร23เนี่ยนะจะมีเฉพาะในที่ประเทศแคนาดาเท่านั้นนะคะหินมงคลเหล่านี้เขาเกิดจากดินน้ำลมไฟนะคะท่านผู้ชมและตัวเราเองเนี่ยก็เกิดจากดินน้ำลมไฟเวลาเราสวมใส่เขาจึงสามารถทำปฏิกิริยาดีๆให้พลังงานดีๆกับผู้สวมใส่ค่ะนะคะและเบยิปซีคลายใจก็ขอแนะนำหินสีมงคลที่เป็นหินสีประจำตัวของท่านที่เกิดราศีสิงห์ อันนี้คือ Green Aventurine ค่ะเย็นมากเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมสวยมากเลยค่ะ Green Aventurine Green Aventurine เนี่ยก็มีพลังงานดีๆเช่นกันค่ะเขาช่วยให้ผู้ที่ได้ครอบครองมีในเรื่องของพลังชีวิต เวลาถ้าเกิดเป็นสร้อยข้อมือใช่ไหมคะ Green Aventurine เดี๋ยวไปจะให้เพื่อนๆรับชมนะคะในกรณีที่เขาเป็นสร้อยข้อมือ เวลาผู้ที่ได้สวมใส่ Green Aventurine เนี่ย ผู้สวมใส่ก็จะรู้สึกมีพลังชีวิตการติดต่อเจรจา มีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยโดยง่ายมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะเวลามีการติดต่อเจรจาการพูดคุยกัน communication ในด้านต่างๆนะก็มีโอกาสประสบความสำเร็จพูดคุยสิ่งใดก็มีน้ำหนักมี ในเรื่องของพลังงานดีๆมีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือหินสีมงคล ส่วน Green Aventurine ก็จะเป็นหินสีมงคลของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้ารายการกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจตั้งจิตอธิษฐานนะคะระลึกถึงครูบาอาจารย์นะคะก่อนเริ่มรายการพยากรณ์ดวงชะตาให้กับเพื่อนๆพี่ๆและทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่เราเนี่ย นำวิชาของครูบาอาจารย์ก็จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ หินสีมงคลเหล่านี้เบยิปซีคลายใจได้มาจากร้านของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาเจ้าแม่หินแห่งประเทศไทยค่ะ และการที่เราเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาดังๆเนี่ยพระท่านเทศว่าการสวดมนต์เปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาดังๆทำให้มีพลังงานดีๆนะคะนางฟ้าเทวดาก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ของเราและทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีในเรื่องทำงานนะการทำงานมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีพลังชีวิตการบริหารการจัดการการ management ในด้านต่างๆดีตามไปด้วยค่ะนะคะดังนั้นเวลาเพื่อนสวดมนต์เนี่ยต้องเปล่งเสียงดังออกมานะคะ เอาล่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนแรกนะคะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของตะนุเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเลย ได้ ฮีมาไทโหเพื่อนเย็นมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะฮีมาไทเนี่ยเย็นจริงๆเลยฮีมาไทอยู่ในตำแหน่งของตนุบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีความรู้ความสามารถนะคะ ดีมากเลยโดยเฉพาะความรู้ความสามารถในด้านของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะเห็นไหม ดังนั้นนะท่านที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยหลังจากรับชมไลฟ์ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจจบแล้วเนี่ยต้องรีบคิดนะคะว่าจะขยายธุรกิจออนไลน์อะไรเพิ่มเติมดีนะฮะเนี่ยและหินก้อนนี้ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่าตัวของท่านที่เกิดราศีสิงห์มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย รอบๆตัวท่านเนี่ยไม่ว่าจะที่บ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอานะคะหรือในที่ทำงานก็ผู้บังคับบัญชานะเนี่ยได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะนะคะโอ้โหหินหิมะไทยเนี่ยสวยงามมากๆ ต่อมาเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่สองซึ่งอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระ เวลาเราเลือกหินเราก็ไม่มองลงไปในหีบนะคะได้ก้อนไหนคือก้อนนั้นเลยโอ้โหอันนี้คือทรายเงินนะคะทรายเงินเนี่ยนะคะเขาเป็นหินอยู่ ใน กลุ่มของการเงินพอดีเลยค่ะท่านผู้ชมหินทรายเงินเนี่ยบ่งบอกให้ทราบว่าตลอดเดือนกันยายนนี้การเงินการทองของท่านที่เกิดราศีสิงห์การเงินการทองดีการเงินการทองไม่ขาดมือมีเงินจับจ่ายใช้สอยนะคะตลอดไปเลยทีเดียวค่ะ เย็นมากเลยและหิน ทรายเงินยังแนะนำมาด้วยนะคะว่าตัวท่านเนี่ยต้องมีในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีมีในเรื่องของการดูแลในเรื่องของภาษีเนี่ยให้ดีนะคะเห็นไหมเวลาเราจับจ่ายใช้สอยลงไปเราใช้อะไรไปบ้างเราก็จดลงในสมุดบันทึกประจำวันนะคะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมทรายเงินสวยงามมากเลยดูสิคะเขามีแสงระยิบระยับด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วเย็นด้วย นะอันนี้ก็จะเป็นหินสังเคราะห์นะคะเขาไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติส่วนทรายเงินเนี่ยเป็นหินสังเคราะห์ค่ะสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่3ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะ ตำแหน่งของสหัชชะก็จะพูดถึงในเรื่องของผู้บังคับบัญชาผู้รักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเราสิอันนี้คือโรโดไนท์นะคะโรโดไนท์เนี่ยสำหรับท่านที่มีในเรื่องของความเป็นส่วนตัวสูงเนี่ยนะคะ มี comfort zone เนี่ยคือ อาจจะชอบอยู่เพียงลำพังนะคะหรือชอบบริหารจัดการ ไม่ว่าด้านใดๆก็ตาม โดยเพียงลำพังเนี่ยหินก็แนะนำมาว่าในเดือนกันยายนนี้ท่านต้องนำตัวเองเนี่ย ออกไปใกล้ชิดกับเพื่อนฝูงกับญาติพี่น้องกับผู้บังคับบัญชาบ้างนะคะ เพราะหินก้อนนี้เตือนมานะบางครั้งเนี่ยการที่เราได้ไปพูดคุยการที่เราได้เข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่มันก็มีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นหรือได้มีไอเดียอะไรใหม่ๆอาจจุดประกายให้กับท่านได้นะคะเห็นไหมเนี่ยหินเตือนมานะคะอันนี้คือหินโรโดไนท์ นะสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะเอาละเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินอีกหนึ่งก้อนนะคะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของพันธุ โอ้โหได้ Green Aventurine ด้วยค่ะ Green Aventurine เป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดราศีสิงห์พอดีเลย Green Aventurine บอกว่าบ้านของท่านที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยนะคะบ้านหลังนี้อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจ บ้านท่านใดที่มีต้นไม้น้อยๆนะคะควรต้องหาต้นไม้เนี่ยมาปลูกให้รอบๆบ้านเพราะต้นไม้เขามีประโยชน์เขาจะปล่อยออกซิเจนออกมาในเวลากลางวันนะคะทำให้เวลาที่เราเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านก็จะมีความร่มรื่นมีความสบายอกสบายใจ นะอันนี้คือ Green Aventurine และ Green Aventurine ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะว่า ตัวของท่านที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยนะฮะต้องมีในเรื่องของจัดฮวงจุ้ยที่บ้านเนี่ยให้เหมาะสมสิ่งใดที่มันวางแล้วเกะกะนะคะกีดขวางการเดินทางของเงินนะท่านต้องเก็บใส่กล่องใส่ลังนะอะไรไม่ใช้ก็จำหน่ายใจแจกไปซะนะเห็นไหม Green Aventurine และสำหรับท่านที่ทำงานอยู่ในองค์กร ใน สำหรับที่ทำนานและนั่งนานและนั่งในออฟฟิศนานและต้องหาโอกาส relax ผ่อนคลายนำตัวเองเนี่ยไปเดินที่สวนหย่อมหรือไปเดินที่สวนของในที่ทำงานนะคะมีการพักผ่อนสายตาถอดรองเท้าเดิน ย่ำบนต้นหญ้านะคะเห็นไหมก็จะทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายสบายอกสบายใจแล้วก็มีในเรื่องของพลังชีวิตนะคะอันนี้คือ Green Aventurine ค่ะสวยงามมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินอีกหนึ่งก้อนค่ะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของปุตตะ เวลาเราเลือกหินเราก็ไม่มองลงไปในหีบนะคะได้ก้อนไหนก้อนนั้นเลยโอ้โหอันนี้คือทรายทองทรายทองนี้นะคะ เขาจะอยู่ในกลุ่มของเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยเช่นกันและเขาอยู่ในตำแหน่งของปุตตะก็บ่งบอกให้ทราบว่าดวงของท่านที่เกิดราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้มีโอกาสได้ลาภมีโอกาสได้โชคหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองหรือแม้กระทั่งการที่ท่านเนี่ยดำเนินลงมือสร้างลงมือทำธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจใดๆก็ตามนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีเงินเนี่ยเป็นกอบเป็นกำดังนั้นท่านที่เกิดราศีสิงห์นะดูแล้วในเดือนกันยายนนี้เนี่ยดวงชะตาของตัวท่านอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะในเรื่องของการที่ลงมือทำ สร้างรายได้นะคะดูแล้วมันเป็นรูปธรรมมากเลยโดดเด่นที่สุดนะจากหิน5ก้อนนี้ดังนั้นท่านเนี่ยให้รีบลงมือทำในทันทีอย่างแล้วก็มีโฟกัสที่แน่นอนมีความชัดเจนตั้งอกตั้งใจอย่างจริงจังมีการดูแลตลอดเวลาโอ้โห หินเนี่ยบอกมาเลยนะทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยนะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนต่อมาซึ่งอยู่ในตำแหน่งของอริ คำว่าอริเนี่ยฟังแล้วเพื่อนๆก็อาจจะรู้สึก ตกอกตกใจอู้จะมีปัญหาอะไรไหมมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีไหมนะคะแต่ในกรณีนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ดีเลยเป็นเรื่องดี ในหินลาพิสลาซูรีเนี่ยเขาแนะนำมาค่ะว่า สำหรับท่านที่ทำงานอยู่ในสายการท่องเที่ยวสายโรงแรมสายการบินมัคคุเทศก์นะคะ และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกับนักท่องเที่ยวในสายท่องเที่ยวหรือผู้ที่ต้องใช้ในเรื่องของภาษาต่างประเทศหินแนะนำมาว่าตัวท่านต้องนำตัวเองเนี่ยไปเข้าคอร์สภาษา นะคะหากหน่วยงานของท่านเน้นภาษาจีนเข้าคอร์สภาษาจีน และหน่วยงานของท่านเน้นภาษาอังกฤษ take course ภาษาอังกฤษหน่วยงานของท่านเนี่ยเน้นในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นก็ take course ภาษาญี่ปุ่นหินลาพิสลาซูรีเนี่ยเขาแนะนำมาเลยนะจะต้องมีในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพในเรื่องของความรอบรู้ภาษา นะเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีแล้วนะคะท่านที่เกิดราศีสิงห์นะส่วนลาพิสลาซูรีเนี่ยเขาจะเป็นหินที่ อยู่ในจักระที่6นะคะอยู่ในจักระที่6เขาจะอยู่ตรงนี้อยู่บริเวณนี้นะฮะเป็น ดวงตาที่3นักพยากรณ์เนี่ยควรต้องมีลาพิสลาซูรีเนี่ยไว้ในครอบครองนะเพราะว่าลาพิสลาซูรีเขามีผลช่วยให้ ตัวท่านที่ครอบครองหรือนักพยากรณ์นะฮะสามารถพยากรณ์ดวงได้อย่างแม่นยำและชัดเจน เวลาพยากรณ์ก็มีการควบคุมอารมณ์เนี่ยได้จดจ่อได้นิ่ง นะคะเนี่ยลาพิสลาซูรีและในสมัยอียิปต์โบราณนะคะในยุคของพระนางคลีโอพัตราเพื่อนๆเชื่อไหมพระนางคลีโอพัตรานี่นะเขาได้ให้นางสนมเนี่ยบดลาพิสลาซูรีเนี่ยนะคะจนละเอียดเป็นผงเลยแล้วก็ไปผสมกับสมุนไพรที่มีประโยชน์ในสมัยนั้นมาทาเปลือกตาเนี่ยแทนอายแชโดว์ โอ้โหสมัยเรียนนะคะตอนนั้นบีอยู่มัธยม3เองค่ะเล่าเรื่องอดีตให้ฟัง ก็มีภาพยนตร์นะคะเรื่องพระนางคลีโอพัตรานี่แหละมาฉายทางช่อง7โอ้โห เราก็สงสัยว่าทำไมพระนางคลีโอพัตราถึงได้สวยขนาดนี้ในสมัยโบราณทำไมถึงมีอายแชโดว์นะฮะที่ไหนได้พอได้มาเรียนหินสีมงคลจึงได้ทราบว่าอายแชโดว์นั้นมาทำจากลาพิสลาซูรีนี่เองเบยิปซีคลายใจศึกษาวิชาหินสีการพยากรณ์หินสีนะคะจากท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาเจ้าแม่หินแห่งประเทศไทยค่ะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูหินก้อนต่อมาซึ่งอยู่ในตำแหน่งของปัตตานีนะคะ ได้แล้วนะคะอันนี้คือหินสีฟ้านะเขาจะอยู่ในจักระของลำคอเรานะคะหินสีฟ้าอันนี้มีนามว่าเทอร์คอยส์อยู่ในตำแหน่งของปัตตานีก็บ่งบอกให้ทราบว่าความรักของท่านที่เกิดราศีสิงห์ตลอดเดือนกันยายนนี้ความรักดีความรักมีความเข้าอกเข้าใจการพูดคุยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีรวมทั้งความรักที่ตัวราศีสิงห์มีต่อบุคคล โดยรอบๆตัวท่านและบุคคลที่อยู่ในวงสังคมและทุกๆคนที่อยู่ในโลกใบนี้นะคะการพูดคุยการตกลงเจรจามีโอกาสประสบความสำเร็จและเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆค่ะนี่เห็นไหมคะ turquoise สวยงามมากเลยแล้วหิน turquoise นี่นะท่านผู้ชมเขาจะมีน้ำหนักเนี่ยที่เบากว่าหินที่มีไซส์ขนาดเดียวกันกับเขาเนื่องจากว่าภายในของหิน turquoise มีความหนาแน่นที่น้อยกว่าหินชนิดอื่นๆค่ะนะ ต่อมานะเดี๋ยวยิปซีใครใจเลือกหินก้อนต่อมา ได้แล้วนะคะอันนี้เนี่ยโอ้ Tiger's Eye Tiger's Eye นี่นะคะเป็นหินที่ เขาเนี่ย บ่งบอกให้ทราบว่าดวงของท่านที่เกิดราศีสิงห์ตลอดเดือนกันยายนนี้ท่านคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดเป็นอย่างนั้นเลยค่ะนะคะสุขภาพพลานามัยของท่านที่เคยเจ็บเจ็บออดออดแอดแอดหายแน่ๆค่ะนะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะและความคิดการบริหารจัดการการ management ของท่านที่เกิดราศีสิงห์ก็สามารถวางแผนล่วงหน้าได้แบบเป็นเดือนเดือนเลยทีเดียวอะนะหิน Tiger's Eye แนะนำมาค่ะนี่ถ้าก็เป็นสร้อยข้อมือนะคะจะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเนี่ย โชว์เพื่อนๆนะคะ ดูซินี่ค่ะ Tiger's Eye เห็นไหมคะสวยงามมากเลยแล้วเขามีความเย็นมากเลยนะคะเนี่ย เย็นมากๆเลยเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก เห็นไหมคะเย็นมากเลยทีเดียว Tiger's Eye Tiger's Eye ยังบ่งบอกให้พูดไปแล้วว่าสุขภาพพลานามัยของท่านใดก็ตามที่รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวนะคะเจ็บๆออดๆแอดๆหายค่ะเดือนนี้สุขภาพดีขึ้นค่ะนะฮะเอาละค่ะเดี๋ยวเลือกหินอีกหนึ่งก้อนนะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของปุตตะค่ะได้มาแล้วนะคะโอ้โหนี่มาลาไค มาลาไคนี่ก็เป็นหินอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่ในสมัยอียิปต์โบราณพระนางคลีโอพัตราให้นางสนมเนี่ยบดเป็น ผงแล้วก็ไปผสมกับสมุนไพรที่มีประโยชน์ในสมัยนั้นมาทาเปลือกตาในแทนอายแชโดว์อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งโหชิ้นนี้สวยมากเลยเพื่อนๆดูสิ มาลาไค เย็นมากเลยทีเดียวนะคะอยู่ในตำแหน่งของ สุภะ ดังนั้นจึงบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยมีโชคมีลาภค่ะและโดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อเจรจาการพูดคุยแล้วเป็นไงคะ พูดแล้วได้เงิน พูดแล้วมี การประสบความสำเร็จ พูดแล้วมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นในทิศทางเดียวกันพูดแล้วเข้าใจอ่ะเข้าใจพูดแล้วรอบเดียวจบรู้เรื่อง นะ ยิ่งท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์นะโอ้โหจะมีการ CF เดี๋ยวนั้นโอนเงินเดี๋ยวนั้นเลยทันทีนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์นะในเดือนกันยายนนี้ก็เรียกว่าดวงท่านมีโชคมีลาภนะเนี่ยเดินทางก็ปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะศัตรูไม่มีนะคะโดยรวมและดวงของท่านที่เกิดราศีสิงห์ดวงดีมากๆต่อมานะคะเดี๋ยวเราหยิบอีกก้อนหนึ่งอันนี้จะพูดถึงในเรื่องของ กัมมะการงานโอ้โหได้โรโดโครไซต์ นี่โรโดโครไซต์นี่เขาบอกมานะท่านที่เกิดราศีสิงห์หากท่านเนี่ยมีความรัก มีความปรารถนา มีสิ่งที่มีโกมีเป้าหมายในใจของท่านน่ะว่าท่านต้องการสร้างท่านต้องการลงมือทำสิ่งใดที่มาจากความรักที่มาจากก้นบึ้งหัวใจของท่านให้ท่านเนี่ยรีบสร้างรีบลงมือทำในสิ่งนั้นนะคะเขาจะส่งผลให้ตัวท่านทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ให้เกิดผลประสบความสำเร็จเนี่ยโดยเร็วเพราะมาจากใจมาจากความรักมาจากความตั้งอกตั้งใจจริงของท่านนะหินโรโดโครไซเนี่ยเขาแนะนำมานะคะ โอ้สวยงามมากๆเลยค่ะนะถ้าท่านมีไอเดียดีๆมีผลงานดีๆมีความคิดสร้างสรรค์ดีๆแล้วก็ให้รีบลงมือทำในทันทีเพราะช่วงนี้เป็นจังหวะและโอกาสที่ลื่นไหลลื่นปรื๊ดดีสำหรับท่านค่ะ เอาละโดยรวมแล้วดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมากศัตรูไม่มีอุบัติเหตุไม่มีแถมซ้ำมีโชคมีลาภด้วยนะคะทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจไม่ว่าท่านจะเข้ามาชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ เบยิปซีคลายใจมี LINE ID ด้วยนะคะ LINE ID ของเบยิปซีคลายใจได้แก่ BAYTAROT เบทาโร่ BAYTAROT เบทาโร่เพื่อนๆสามารถแอดไลน์นะคะเพื่อรับคำพยากรณ์จากเบยิปซีคลายใจแบบ private face to face one on one หรือดูกันผ่านกล้องวิดีโอคอลไลน์นี่แหละค่ะมีค่าใช้จ่ายนะคะเพียงแค่500 บาทราคานี้สุดคุ้มมากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ